สวัสดีครับอาติง
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้จบคอร์สเนาะ
จบแล้วครับ
ครับ เล่าอาการนะครับ ก่อนมามีอาการ
ก่อนมาเป็นกระดูกทับเส้นฮะ
ครับ
เมื่อเดือนประมาณ 15 ตุลา ปี 64
ครับ
แล้วก็ไปรักษาทางหมอ ก็ไปกายภาพ ครับ กินยา
ครับ
ไม่ดีขึ้น
ครับ
ก็ได้มาเจอหมอแจ็ค
ครับ
ให้หมอแจ็คจัดการให้ ครับ ดูแลให้ ตอนนี้อาการดีขึ้น
ครับ
เดินตัว เดินได้สบาย ได้สบายขึ้น
ครับ
เบา ตัวเบา
ครับ ยังมีอาการอยู่ไหมครับ ร้าวลงขา
ร้าวลงขาฮะ อาการร้าวลงขา
มีอยู่ก่อ
ตอนนี้ไม่มีแล้ว ดี ดี
หายแล้วเนาะ
เกือบ 90 เกือบ 100% แล้ว
ครับ
เกือบ 100% โอเคครับ แต่นิดหน่อย
ครับ
เดี๋ยวคงจะดีขึ้นแหละวันหน้า
ครับ เนาะ โดยรวมอาการดีขึ้นหมดเลยเนาะ
ดีขึ้น ดีขึ้น
ครับ ถึงแขนไปมันก็
แขน แขนเนี่ย
แขนก็ยกสุดละ
ได้ครับใช่
ครับ
ใช่
สะโพก
สะโพกก็ดี
ครับ
สะโพกอะ ตอนแรกนั่งขัดสมาธิไม่ได้
ครับ
ตอนนี้
สบายขึ้นเนาะ <laughs> โอเค โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ ครับ
โอเค